มานั่งอะไรอยู่ตรงเนี้ย
อย่ามายุ่งกับฉัน
เธอรู้ตัวไหมเธอไม่สมควรเป็นหมอเว้ย มันอ่อนแอเกินไป
ฉันไม่อยากคุยกับนาย
เดี๋ยว เธอทำดีแล้ว อาจารย์หมอเขาพูดอย่างนั้นว่าเธอทำดีแล้วมันไม่ใช่ความผิดของเธอเว้ย
ฉันเป็นคนผ่า แล้วฉันก็ทำคนไข้ตาย ฉันจะไม่ผิดได้ยังไง
แล้วจะทำไมวะ คนก็ตายที่โรงพยาบาลตั้งเยอะตั้งแยะ เป็นหมอก็ต้องอยู่ให้ได้ดิ
ปล่อย
แป๊บนึง เธอบอกฉันเองนะ ว่าฉันเป็นคนผ่าฉันก็คือคนผ่า
ปล่อย
ฟัง เธอพูดถูก ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นฉันต้องรับผิดชอบเอง
ทำไมพูดแบบนี้
เธอถามฉันทำไม ว่าทำไมเราหย่ากัน ฉันจะบอกให้นะ เพราะเธอเป็นแบบนี้เว้ย เธอชอบเอาแต่ใจเธอไม่ฟังใครเลยรวมถึงฉันเธอก็ไม่ฟัง เอาแต่โทษตัวเองอยู่นั่นรู้ไหมมันน่าโมโหแค่ไหนอ่ะ
พอได้
อย่า ตั้งสติให้ดีพัด ที่นี่โรงพยาบาล ถ้ามันเกิดความผิดพลาด ฉันจะรับไว้เอง แต่เลิกโทษตัวเองได้แล้วนะ ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร